ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องบ้านธาโรแหล่งรวมคำพยากรณ์จากศาสตร์ของไพ่ธาโร วันนี้นะครับเรามาพบกันใน Tarot for Zodiac ที่เราจะเล่าเรื่องราวชีวิตของชาวราศีทั้ง 12 ผ่านไพ่ธาโรกัน แต่ Tarot Zodiac เนี้ยเป็น Tarot Zodiac โดยละเอียดแล้วนะครับ คือลงแต่ละ รายละเอียดแต่ละราศีละเป็นคลิปแยกต่างหากละนอกเหนือจากคลิปที่ เป็นภาพมวลรวมไป อันนี้เรามาในราศีที่ 2 ของเดือนนี้คือเดือน วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 ราศีที่ 2 โดยการนำเสนอของบ้านทาโร่นะครับ เราจะปรับเปลี่ยนไปตามช่วงจังหวะเวลาและราศี นะครับ ราศี 2 นี่คือราศี กุมครับ ถ้าถามไพ่ Run for Life Tarot ว่า ชีวิตของชาวราศีกุม ในรอบเดือนนี้ชีวิตเขาเป็นอะไรและอย่างไรกันมั่ง ผมขอเป็นตัวแทนนะครับ คนราศีกุม ขอให้ไพ่สำรับนี้เป็นตัวแทนช่วยชี้ทางออกบอกทางแก้ไขนะครับ ต้องบอกทุกๆคลิปอย่างที่บอกไว้ หลังจากจบคลิป Tarot for Zodiac เรียบร้อยแล้ว เราจะมี Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีกุมถึงเป็นเช่นนี้เป็นคลิปต่อเหมือนคลิปฝาแฝดกันเลยนะ ก็อย่าลืมไปดู cover กันด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เราดูเรื่องราวของคนราศีกุมกันครับ ผ่านไพ่ Run for Life Tarot ว่าคนราศีกุมในรอบเดือนนี้ชีวิตเขาเป็นอะไรกันบ้าง จริงๆนะถ้าใครเป็นคนสังเกตหน่อย การนำเสนออย่างเงี้ยอาจจะดูแปลกจริงๆเป็นการบอกให้คุณรู้ว่าณช่วงเวลานี้ในช่วงเดือนนี้มันอยู่ในราศีอะไร ทำไมบ้านทาโร่ถึงออกค่อมเดือน เพราะเป็นการเปลี่ยนราศี โดยคร่าวๆ สากลกับ ไทยหรือ จันทรคติเนี่ยใกล้ๆกัน ห่างกันไม่กี่วันหรอก แต่ไม่22 24 28ไม่ใช่แล้ว เป็นประมาณเนี้ยโดยคร่าวๆ มันมีวิธีนับมากกว่านี้อีกแต่ว่า มันลึกเกินเอาคร่าวๆนี่แหละ เรามาดูราศีกุมครับ คนราศีกุม อารมณ์ความคิดความรู้สึกในรอบเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง คนราศีกุมนะครับได้ Four of Mantle เหมือนแน่นๆเนี่ยก็ไม่รู้ อารมณ์ความคิดความรู้สึกของคนราศีกุมจริง ๆ แล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณอยากจะ เก็บรวบรวม คุณอยากจะ เก็บทุกอย่าง เอาไว้คุณอยากจะกอบโกยทุกอย่าง ที่เรียกว่าดีคุณอยากจะกอบโกยทุกอย่างให้ทุกคนเห็นว่ามันดี เอาไว้กับตัวของคุณเอง ในเรื่องของอารมณ์ นั้นถามว่า ช่วงเดือนนี้ ผมมองเห็นสองด้านในเรื่องของอารมณ์ความคิดความรู้สึกของคนราศีกุมนะ ผมไม่ได้เยอะแต่ผมมองเห็นสองด้านตอบด้านแรกก่อนว่าคุณดูเหมือนจะกอบโกย คุณอะไรก็ได้คุณก็พยายามที่ จะแบกมันมา ให้มันครบอะ เอามาให้ใครก็ไม่รู้ กลัวคุณเองก็ยังไม่รู้เอามาให้ใครแต่คุณรู้ว่ามันมีโอกาสที่ทำได้คุณก็พยายามที่จะทำคุณก็พยายามที่จะคิดคุณก็พยายามที่จะรู้สึก กับสิ่งเหล่านั้นให้มันได้เพราะคุณคาดหวังเฮ้ยมันเผื่อเหลือดีกว่าเผื่อขาด แต่อีกด้านหนึ่ง คุณแบกมาเยอะเกินจนคุณรู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่มีใครยอมรับ คุณก็เลยอึดอัดกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น คิดถูกออกถูกอะไรถูกไหม พยายามจะคุ้นคิดหาทางออกให้มันถูกพยายามจะคุ้นคิดหาทางไปให้คนเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเพื่ออะไรเพราะอะไร อย่าไปคิดว่าคุณทำเพื่อใครครับ ทุกอย่างคุณคิดเพื่อตัวคุณเองก่อนคนราศีกุมเนี่ย แล้วบางทีบางครั้งเนี่ย ถ้ามันไม่มี สาระหรือสาระตะอะไรหรือไม่มีผลประโยชน์อะไรที่มัน ดูดี ก็ไม่ต้องเก็บมาคิด ก็ไม่ต้องคิดเผื่อใคร คิดเพื่อให้ตัวเองเอาเวลาเอาความรู้สึกไปคิดเพื่อตัวเอง เพื่อให้เดินไปตามเป้าที่ตัวคุณตั้งหวังไว้ ผมมองว่าจะดีและเหมาะสมกว่านะ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ติดตัวของคนราศีกุมครับ ในรอบเดือนนี้คือ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 สถานการณ์ติดตัวคนราศีกุมได้ไพ่เป็น Page of Mantle แต่กลับหัว จริงๆเลยนะช่วงเนี้ย คุณกับคนรอบข้างคุณกับเรื่องราวรอบข้างดูแบบมีเรื่องที่มันดู ไม่ค่อยสอดประสานนะ คุณคิดเร็วคุณรู้สึกเร็ว คุณห่วงคุณใย คุณจะทำอะไรไปก็ตามคนรอบข้างมาถามคุณนะแต่คุณไม่ได้วิเคราะห์เลยเขาอยากได้อะไรคุณไม่ได้ฟังเขาก่อนแล้วเขาอยากได้อะไรคุณฟังแค่คร่าวๆแล้วคุณบอกคุณรู้อยู่แล้วคุณห่วงอยู่แล้วคุณคิดอยู่แล้วเอาอย่างนี้ไปเลยละกันซึ่ง มันใช่คุณเหรอ มันใช่เรื่องของคุณเหรอ มันใช่เรื่องราวของคุณเหรอ คุณจะเสียความรู้สึกกับคนรอบข้างเพราะเหตุผลเนี่ยมันดูเหมือนถึงบอกว่าไม่ค่อยสอดประสานกันไง งั้นชีวิตของคนราศีกุมเดือนนี้แนะว่า จะทำอะไรก็ตาม มีคนเขามาวันสองวันนี้มานั่งคุยกัน มีคนเขาบอกไว้ว่า ฟังให้เยอะก่อน ประมวลให้เยอะประมวลให้มาก และเอาเขาให้เขาเท่าที่เขาให้ได้ จัดการให้เขาตามสิ่งที่เขาต้องการสมัยก่อนจะพูดว่าเขาอยากได้ข้าวผัดอ่ะ คุณจะผัดกะเพราให้เขาอย่างเดียวอ่ะผมบอกนี่มันดีมันเหมาะสมมันเป็น signature ไม่ได้ เขาอยากได้ข้าวผัดไง เขาคุณเปิดร้านอาหารตามสั่งคุณบอกคุณจะทำครัวให้เขากินไง นั่นจงทำแค่เขาอยากกิน ต้องบอกก่อนเฮ้ยไม่อร่อยนะทำไม่ถนัดเพราะแต่ยินถนัดกะเพรา แต่อยู่อยากแลกข้าวผัดได้เดี๋ยวฉันจัดให้ แค่ข้าวผัด เขาอยากได้ธรรมดาเฮ้ยพิเศษมันคุ้มค่ากว่าแต่เขาจะเอาแค่ธรรมดาไง คุณก็ให้แค่ธรรมดา เขาสั่งหมูไม่ต้องไปเอาหมูคุโรบุตะเอาแค่หมูที่มีธรรมดา แค่นั้นเองมองเห็นภาพกันนะ ให้เข้าใจภาพกันง่ายๆอาจจะดูเยื่อนเยอะนิดนึงแต่ให้เข้าใจภาพกันง่ายๆ ให้มองเห็นภาพกันง่ายๆว่าอ๋อเรื่องราวเป็นประมาณนี้ นะครับ ได้ทำลงมือไปแล้วละเอียดตั้งแต่ก่อนที่จะทำอย่ามานั่งละเอียดตอนที่ทำเสร็จแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมจะบอกคนราศีกุมไว้อีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้เรามาดูเรื่องการงานคนราศีกุมครับการงานคนราศีกุมนะครับได้ไพ่คำว่า darkness จริงตอบอันดับแรกเลยตอบอันดับแรกคำว่า darkness อยู่ดึกทำงานกลางคืน ทำงานมากอยู่แบบคิดเยอะคิดมากวางแผนเยอะวางแผนมากเอาสิ่งทุกอย่างมาไต่ตองอยากจะปรับปรุง แต่ก็ยังย่ำอยู่แบบเดิมๆ นี่กระชับแล้วนะ สภาวะการงานครับมันยังเดินไปได้ มันยังไปได้อยู่ มันเรียกว่าดีไหมมันเป็นการที่พยายามจะรักษามาตรฐานซึ่งคำว่ามันยังเดินไปได้อยู่มันคือได้ตามมาตรฐานแต่มันไม่หวือหวาไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่เป็นสีสัน เท่าไหร่นักณช่วงเวลานี้นะครับ มีโอกาสได้เจอลูกค้าเก่าๆได้มาถามไถ่ความคืบหน้าชีวิตว่าเป็นยังไง มีโอกาสได้เจอคู่เอกสารคู่สัญญาเก่าๆที่เคยรู้จักกันมานาน ผมไม่ตีว่าเป็นรียูเนียนอยู่ก็เจอ ลูกค้าเก่ามาพูดคุยเพื่ออัปเดต เรื่องงานเก่าๆกลับมาให้คุณได้คิดว่าคุณจะจัดงานนั้นอย่างไร แต่มันคืบหน้าอะไรไหมมันเหมือนทำไปวันๆน่ะ พิจารณาตัวเองวันๆพิจารณาลมหายใจตัวเองวันๆย้ำอยู่ตรงนั้น หาทางออกไหมไม่มีใครเขารู้คุณทำอะไรหรอกแต่คุณเห็นทางออกที่ตัวคุณเอง ก็พยายามเดินไปครับ ให้มันสุดทางไม่ต้องรีบ ในเมื่อมันรีบไม่ได้ ก็ไม่ต้องรีบให้เวลากับมัน มากขึ้นกว่าเดิมหน่อย งานที่ทำอยู่ให้ความใส่ใจกับมันมากขึ้นกว่าเดิมหน่อย ลงรายละเอียดนิดนึงเพราะมันรีบมันไม่ได้ไงก็ทำไปตามจังหวะมันรีบไม่ได้คนเราอะครับเขาบอกคลื่นมันแรงอย่าออกไปฝ่าคลื่น ถ้าคุณจะฝืนก็เรื่องของคุณ up to you งั้นเรื่องการงานคุณเป็นประมาณนี้นะ คราวนี้เรามาดูเรื่องการเงินครับสถานการณ์การเงินของคนราศี กุม ได้ไพ่คำว่า judgment จริงๆอะถามไปรอดไหม ต้องตอบว่าไปรอด ช่วงเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะต้อง จำกัดหรือจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายกับเรื่องของรายได้คุณให้มัน cover กันให้ได้คุณพยายามจะไปแต่มันก็มีเรื่องที่มันดึงแล้วมันรั้ง ค่าใช้จ่ายที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบเงินที่คนยืมไป เริ่มส่งผลซึ่งปัญหากระทบเข้ามาหาคนราศีกุม เงินที่คู่เอกสารคู่สัญญาคุณยืมไปลูกพี่ลูกน้องคนรักคนในบ้านพี่ญาติเริ่มส่งผลกระทบคุณมีความกังวลใจ ทวงถามดีไหม บางทีก็ต้องถาม นะครับว่า เฮ้ยตอนนี้มันถึงไหนละเฮ้ยตอนนี้มันเป็นยังไงมั่งละเฮ้ยมาพูดคุยกันหน่อยตอนนี้การเงินคุณเป็นไง เพื่อให้เขารู้ว่าคุณเริ่มส่งสัญญาณว่าเฮ้ยใกล้ถึงเวลาการชำระแล้วนะ ไม่ได้คิดว่าจะทวงไม่คิดว่าจะอะไรหรอกแต่เตรียมตัวไว้ฉันหน่อยนะเพราะเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อฉันมีปัญหา พูดลักษณะอย่างนี้ เขาจะพูดอะไรก็ไม่ต้องสนใจ ถ้าพูดเยอะรอบหน้าไม่ให้ คิดดอกเต็ม แต่จริงแล้วบอกว่า ถ้าใครคิดดอกของคนราศีกุมในช่วงเดือนนี้นะระวังจะไม่ได้ทั้งดอกทั้งต้น แต่บอกจริงๆการเงินในเดือนนี้มันมีการที่เอาเงินไปช่วยเหลือของคนอื่นมีเอาเงินไปช่วยเหลือคนในครอบครัว งั้นดูประมาณการตัวเองก่อนว่า จะลงทุนหรือจะช่วยเหลือใครจะจัดการใช้จ่ายตัวเองยังไงดูให้มัน balance กับ cover กับยอดที่มันมีหน่อย มองอนาคตด้วยนะไม่ต้องมองไกลมองใกล้ๆจากนี้ถึงปลายเดือนเป็นยังไงจากปลายเดือนไปถึงนู้นเป็นยังไงในแต่ละช่วงของไทม์ไลน์ในการที่คุณต้องใช้เงิน วางแผนการเข้าการออกดีๆนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องคู่เอกสารคู่สัญญา การนี้นะครับเป็น Ten of Root คู่เอกสารคู่สัญญาในช่วงเวลานี้นะ เขาเรียกว่าไงดีผมไม่ได้ตีว่าเป็นการเอาเปรียบ ทุกคนแม่งร้อนร้อน ร้อนร้อนทั้งนั้นอะ ทุกคนเนี่ยต้องการแบบไฟไหม้ต้องการด่วนๆต้องการความเห็นใจต้องการทันทีต้องการแบบฉับพลันเขาไม่รู้ระเบียบคุณหรอกว่าคุณวางระเบียบอะไรไว้อะ งั้นบอกทำงานดึกกว่าปกติไงทำงานมากกว่าปกติไงทำงานเยอะมากกว่าปกติไงให้คำปรึกษาให้คำแก้ไข พร้อมต้องพร้อมที่จะแก้ไขอยู่ตลอดคู่เอกสารคู่สัญญาจะมองแค่ว่า ก็ฉันเดือดร้อนอ่ะมีคุณนี่แหละที่ช่วยเหลือฉันได้คุณแม่งน่าจะ บางทีจะไม่รับเลย มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม แต่บางทีรับเลย มันก็ติดนิสัย ก็เลยถามผมบอกก็ฟังก่อน ถ้าดูแล้ว ก็ถ้าไม่รีบมา ก็เดี๋ยวค่อยไปจัดการ ในวันพรุ่งแต่ถ้าก็ตามคิวจัดการตามคิวตีอย่างนี้ แต่ถ้ารีบก็ดูซิว่ามันมีส่วนไหนที่พอสอดแทรกได้ แต่ไม่ใช่ว่าอันนี้ก็ไม่เสร็จก็จะไปทำอันนั้นเพราะทุกคนมันร้อนหมดคุณ ที่เข้ามาหาคุณคู่เอกสารคู่สัญญาเนี่ยมันร้อนหมด ก็เอาชั่งน้ำหนักการเฉพาะการนะ ว่าถ้ามันดูแล้วชั่งสารตะตัวเอง ถ้ามันไม่หนักมาก แต่ฟังก่อนนะต้องเริ่มต้นจากการฟังก่อน ฟังโดยมองข้อมูลข่าวสารให้ครบก่อนกับเรื่องราวของปัญหา แล้วถ้าไม่ด่วนมากก็เดี๋ยวจัดการตามคิวให้ แต่ถ้ามันด่วนก็ต้องรู้มันสอดแทรกได้แค่ไหนทำได้แค่ไหนนะเวลานี้ประเมินสถานการณ์ก่อน แล้วมันก็จะโอเค นะครับคราวนี้เรามาเรื่องสุดท้ายของคนราศีกุมในรอบเดือนนี้คือเดือน วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 คนราศีกุมครับโอกาสและอุปสรรคเป็น Knight of Pole จริงๆแล้วนะ <laughs> หน้าตาเหมือนลุงตู่เลยวะ ขอโทษทีครับ จริงๆเลย เรื่องราว ความสำเร็จมันมีเกิดได้ทุกๆวัน เพราะคุณ วาง point ระยะสั้นมากคุณ point แบบ point วันต่อวันเลย ความสำเร็จเกิดขึ้นในทุกวันคุณจงมีความสุขในการที่คุณได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จในแผนหรือเป้าหมายที่คุณวางไว้ทุกๆวัน เหนื่อยไหมได้เริ่มลงมือทำมันเหนื่อยอยู่แล้วครับ แต่ทำทุกวันนะครับแค่เข้าเส้นชัยไปถึงเส้นชัยไม่ต้องหวังที่เท่าไหร่ทำให้มันดีที่สุด และสนุกกับทุกครั้งที่ทำ มันจะเป็นโอเค อุปสรรคมันมีเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าบางคนน่ะ คิดว่าฉันอิ่มตัวละฉันถึงจุดสุดท้ายละ ทำให้ฉันไม่สามารถกระเตื้องเคลื่อนไหวมันไม่มีแรงบันดาลใจมันไม่มีแรงกดดันมันไม่มีเป้าหมายให้เดินต่อไป บางทีแล้วคนราศีกุมก็ต้องพยายามตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง ตั้งโกลตัวเองว่าอย่างเช่นแบบ อย่างปีนี้ผมคุยกับลูกไว้ สมมุตินี่สมมุตินะไม่ได้นอกเรื่องสมมุติให้ฟังให้เห็นภาพเฉยๆเดี๋ยวบอกอากูนอกเรื่องอีก ลูกเดี๋ยวปีนี้ถ้าการทำงานมันสำเร็จจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยว เชียงใหม่และเชียงรายปลายปี เราไปกันโดยนั่งรถไฟไปกันนะลูก แล้วเราไปขับรถกันที่เชียงใหม่ แล้วขากลับเราก็นั่งเครื่องบินกลับ ดีไหม มันเป็นการตั้งเป้าหมายไงคุณ ตั้งแรงบันดาลใจตั้งเป้าที่จะไป ให้ตัวคุณเองก้าวไปได้ตามเป้าคุณต้องทำให้มันดี คุณต้องทำให้มันได้ เพื่อได้ตามเป้าหมายเหล่านั้น นี่แหละ ในสิ่งที่คนราศีกุมต้องพยายามทำในรอบเดือนนี้จริงๆแล้วมันเป็นเดือนแรกของปีด้วยนะ อย่าหมดกำลังใจในตอนต้น ผ่านมาได้เก่งมากแล้วแต่ผ่านต่อไปได้อีกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นั่งคิด ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ Tarot for Zodiac ของชาวราศีกุม ก็ใครที่เข้ามาอย่าลืมนะครับขายของนี้หนึ่งใครที่เข้ามาอย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ทีมงานมาเท่าไรรับรู้ว่าคุณได้เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วนะครับ ถ้าเมื่อคุณเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วคุณคิดว่าใช่คุณคิดว่าเหมาะคุณคิดว่าดีสำหรับคุณคุณก็แชร์คนรอบข้างคุณได้รู้ว่าราศีคุณในช่วงอะไรเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณชื่นชมชื่นชอบในการทำงานของทางบ้านธาโรก็กดติดตามกด Subscribe เลย นะ ลืมบอกไปเดี๋ยวผม จะ เขาเรียกอะไรสนองนโยบายของแฟนคลับ ในคำบรรยายข้างล่างผมจะบอกไว้ว่าในแต่ละราศีคือคนเกิดวันอะไรมั่ง ลงเป็นโค้ดเล็กๆไว้นะ ก็ไปหาอ่านเอาละกันดูในที่บรรยายข้างล่าง นะครับ อ่านให้มันหลายบรรทัดไปนะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีกุมถึงเป็นเช่นนี้ ส่วนใครสนใจในการนัดหมายไพ่ ดูท้ายคลิปนะจ๊ะ จะมีบอกไว้อยู่แล้วทั้งออนไลน์และที่บ้านธาโรต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ พบเจอกันใหม่ใน Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีกุมถึงเป็นเช่นนี้ สวัสดีครับ